แม้คฤหาสน์หรูที่สมบูรณ์แบบ ก็ยังรอการเติมเต็ม ALNEX Classic Carport โรงจอดรถที่มีความกว้างได้ถึง สิบสอง เมตร และสามารถรองรับการจอดรถได้ถึง สี่ คัน พร้อมกับดีไซน์ที่ออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับคฤหาสน์หรูสไตล์คลาสสิก ที่สุดของความประณีต ซ่อนน็อต ซ่อนสกรู ไร้รอยเชื่อม สะท้อนตัวตนและสไตล์ของบ้านอย่างแท้จริง พื้นที่จอดรถโปร่งโล่ง แต่เย็นสบาย ด้วยนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น Heat Blocks ลดความร้อนสูงสุดถึง สิบห้า องศา และกรองแสง ยู วี กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อลูมิเนียมเกรด T หก แข็งแกร่ง แต่เบา ทนทานทุกสภาพอากาศและไม่เป็นสนิม สร้างบรรยากาศในยามค่ำคืน ด้วยระบบไฟ แอล อี ดี Built-in ไร้สายไฟ และท่อไฟรบกวนสายตา ชุดรางระบายน้ำ พร้อมตะแกรงกันใบไม้และโซ่นำน้ำ งานดีไซน์ที่บรรจบสมบูรณ์แบบ เติมเต็มความสวยงามให้คฤหาสน์ของท่านได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ALNEX วันนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท alnex thailand ดอท คอม ALNEX Finest Aluminum for Refined Living.